ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกามีอยู่จำนวน 2,593 ล้าน1แสนลูกบาศก์เมตร จากความจุปกติสูงสุดที่ 2,431 ล้าน3แสนลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 106.66% ระดับน้ำเกินความจุอยู่ 40 เซนติเมตร ระดับน้ำกักเก็บปกติ 182 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เมื่อวานมีน้ำไหลเข้า 14 ล้าน5แสน8หมื่นลูกบาศก์เมตร วันนี้ระบายน้ำจำนวน 25 ล้าน6หมื่นลูกบาศก์เมตร ส่วนระดับน้ำท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ที่ลำน้ำพอง โรงเรียนลำน้ำพองมีน้ำมาก แต่ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 2 เมตร 16 เซนติเมตร ที่สะพานฉลองขอนแก่น 200 ปีบ้านโคกท่า เทศบาลตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น มีน้ำมาก น้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 2 เมตร 19 เซนติเมตร ส่วนน้ำชีที่อ่างเก็บน้ำห้วยยาง เทศบาลตำบลนาคาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ปริมาณน้ำ3,020,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 100% มีน้ำไหลเข้า 10,000 ลูกบาศก์เมตร ที่อ่างเก็บน้ำแก่งละว้าเทศบาลตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ปริมาณน้ำ 53,460,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 117% และที่อ่างเก็บน้ำห้วยเตยอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น มีน้ำอยู่ 5,200,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 97%